สนทนาธรรมกับหลวงพ่อวัดภูนกกบา ท่านบอกว่า ท่านเห็น เห็นว่าเกิดในยุคนั้น ยุคแปดร้อยปีก่อนโน้น แล้วก็ อาจจะชาติต่อมาอาจจะเกิด ใน อยุธยาหรือ หรือเกิด เกิดในพุทธศาสนาเหมือนกัน แต่ไม่ได้กลับมาตรงนี้นะครับ คือพอท่านเล่าให้ฟัง แล้วท่านก็สรุปว่า ที่เล่าเนี่ยเป็นเหมือนกับ การ ถ่ายทอดประสบการณ์ ประสบการณ์จากที่ได้ไปเห็น ได้ไปเห็น ได้ไปรู้มา ก็จะเล่าให้ ผู้ที่มีประสบการณ์ มี การปฏิบัติ มีการปฏิบัติ ถ้าอย่างนี้เล่าแล้ว เป็นการเพิ่มพูน เป็นการเพิ่มพูนการปฏิบัติ ท่านบอกจะได้เห็น เห็นเส้นทาง เส้นเส้นทางของพุทธศาสนาใน ยุคก่อนสมัยก่อน แล้วก็ท่านก็เล่าเรื่อง ที่ถ้ำผาดัก ตรงนั้นก็เป็นวัดเก่าแก่ สมัยก่อน แปดร้อยกว่าปีก่อน เป็นวัดใหญ่ที่มีความเจริญรุ่งเรือง ยิ่งได้ไปสัมผัส ได้ไปเห็น ได้ไปนั่ง ปฏิบัติแม้ <coughs> ระยะเวลาสั้นๆ แต่ก็ สัมผัสได้ก็คือ เห็นว่า สถานที่นั้นมัน เป็น เป็นวัดเก่าเหมือนกับในฝัน ในฝันก็เป็นวัดเก่าที่ เป็นวัดใหญ่ มี มีเจดีย์ มีพระ อยู่อาศัยปฏิบัติ ซึ่งแตกต่างจากปัจจุบัน ปัจจุบันก็มีพระอยู่สี่รูป แล้วก็บริเวณทั้งหมดทั้งรอบก็ เป็นป่าไม้เป็นภูเขา ก็มองไม่ออกว่า ยุคก่อนจะเป็น วัดที่มีความเจริญรุ่งเรืองวัดใหญ่โตขนาดนั้นอยู่บนภูเขา